สวัสดีครับตู่ & ธรรม ทำโกโก้ครับวันที่ 19 ตุลาคม 2567 ครับ ท่ามกลางเสียงฝนฟ้าร้องนะครับตกตั้งแต่ตี 5แล้ววันนี้นะครับแล้วก็ยังตกนะครับกลางวันไม่ตกนะ วันนี้ตอนเย็นตกผมเลยไม่ได้ไปทำคลิปข้างนอกแต่วันนี้ตั้งใจแล้วครับว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับ นะครับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโรงหมักโรงตากครบวงจรนะครับว่ามีที่ไหนอย่างไรบ้างในประเทศไทยนะครับที่ผมเตรียมงานไว้อาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เพราะว่าเตรียมงานไว้หมดเรียบร้อยวันนี้มาปรับหมุดเปลี่ยนแปลงกันนะครับว่ามีที่ไหนผมทำคอมโค้ดโพสไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับใน Facebook นะครับว่าผมจะแจ้งนะครับซึ่งเรื่องนี้เรื่องแจ้งเรื่องนี้มา2 ปีกว่าแล้วนะครับว่าประมาณไหนยังไงนะครับเรื่องนี้ได้เตรียมการเรียบร้อยเดี๋ยวผมอธิบายไปด้วยในตอนปักหมุดด้วยนะครับตามกันครับ นี่เลยครับใครบางคนอาจจะเคยเห็นตัว นี้ที่ผมเคยโพสต์แล้วเนาะนะครับว่าประเทศไทยเรานะครับผมปักหมุดไปเนี่ยนะครับเป็นสีต่างๆเนี่ยนะครับความหมายอะไรประมาณไหนยังไงเดี๋ยวอธิบายในวันนี้เลยนะครับแผนที่ประเทศไทยนะครับผมทำไว้นะครับแล้วก็ตั้งโชว์ไว้อยู่ที่ บ้านนะครับที่บ้านถือว่าเป็นที่ทำงานของผมด้วยนะครับอ่ะมาดูกันสีขาว สีขาวนะครับสีขาวที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับมันอาจจะปรับมันเลยนะฮะสีขาวสีขาวนี่คือสัญลักษณ์ที่ผมดิวไว้ว่านะครับจังหวัดที่ผมจะขึ้นในเรื่องของโรงหมักโรงตากและเป็น center ในแผนแรกวันนี้มาปรับเปลี่ยนกันส่วนสีเหลืองในแผน2สีน้ำเงินสีเขียวในแผน3นะครับในระยะที่3นะในระยะที่3นะครับสีแดงด้วยนะครับในจุดเชื่อมอาจจะเป็นในเรื่องของ ประสานนะครับเป็น partner นะครับประมาณนั้นนะเดี๋ยวดูรายละเอียดอีกทีนึงครับผมจะปรับเปลี่ยนสีขาวก่อนครับ ไล่สีขาวทาง อีสานก่อนแล้วกันนะครับอีสาน บ้านเกิดผมคือบุรีรัมย์นี่ฮะบุรีรัมย์นะ นี่ครับผมปรับไปแล้วนะครับบุรีรัมย์อันนี้ลงในระยะแผนที่1แต่จะปรับมาเป็นแผน2ก็ได้นะครับแต่มองดูไว้ก่อนว่าเป็นแผนที่1นะบุรีรัมย์มันก็จะกินพื้นที่ ใช้ผลผลิตจากนครราชสีมาด้วยนะครับสระแก้วบางส่วนด้วยนะครับหรือเชื่อมโยงไปทั่วประเทศด้วยนะครับสุรินทร์ด้วยนะสุรินทร์เนี่ยอันนี้ปกติสีเหลืองนี่คือหมายความว่าตอนนั้นที่ผมปักคือเรามี พันธมิตรที่เราคุยไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ศรีสะเกษก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ทีเนี้ยแน่ๆนะครับเห็นสีขาวอยู่ไหมครับอันนี้ไม่เปลี่ยนแล้วนะครับก็คือว่าอุบลราชธานีอยู่อำเภอเขื่องในซึ่งผมไม่ได้ปักตรงกับตัวอำเภอนะครับปักไว้ว่าอุบลราชธานีนะครับอุบลราชธานีนี่มีแน่นอนนะครับมีแน่นอนนะครับก็คือเดี๋ยวดีไว้นี่คือที่หนึ่งนะซึ่งจะจ้องใช้พื้นที่ นะครับผลผลิตในจังหวัดอุบลและศรีสะเกษนะครับอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดด้วยสุรินทร์ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เขามีเก็บรายละเอียดของสมาชิกหรือว่าคนที่ปลูกโกโก้ไว้เรียบร้อยในส่วนหนึ่งแล้วนะครับใครที่ไม่มีข้อมูลสามารถประสานมาได้ทีหนึ่งนะครับ ไปถึงมุกดาหารด้วยนะครับ ร้อยเอ็ดบางส่วนมหาสารคามมหาสารคามนี้อยู่ในแผน2นะครับแผน2เนี่ยผมย้ายทีหนึ่งนะครับมหาสารคามแผน2ครับจริงๆว่าไม่ได้ปรับไปก่อนล่วงหน้านะครับนี่เป็นหมุดเก่าเนาะนะครับไม่ได้ปรับล่วงหน้าแต่ว่ามันก็ไม่เคลื่อนไหวมากเท่าไหร่ในเรื่องสีขาวนะครับ ขอนแก่นเป็น center กลางนะครับตัวนี้ไปดูโกดังไว้เรียบร้อยเขียนแบบเขียนแผนไว้เรียบร้อยนะครับลงโกดังเป็น center กลางนะจังหวัดขอนแก่นครับอันนี้อยู่ในอำเภอเมืองเลยนะครับจังหวัดขอนแก่นก็จะมีทั้งโรงหมักโรงตากแล้วก็โรงงานด้วยโกดังด้วยเป็น center กลางเพราะขอนแก่นมันจะเชื่อมโยงเห็นไหมฮะ รถไฟความเร็วสูงก็มารถไฟรางคู่ก็มีนะครับมอเตอร์เวย์ก็ไปถึงนะครับสนามบินนานาชาติก็ได้นะครับเชื่อมไปทาง ละประเทศลาวก็ได้ออกไปทางเวียงจันทร์ออกไปโน่นก็ได้นะครับสามารถเชื่อมลงมาทาง อ่าวไทยก็ได้นะครับเพราะนั้น center ของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับเดี๋ยวผม กับพัฒนาร่วมกับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยนะครับเป็นสถาบันนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันจะมีหมุดหนึ่งหมุดหนึ่งเดี๋ยวนะครับจังหวัดสกลนครสกลนครผมจะย้ายจากตรงไหนดี เพชรบูรณ์มีอยู่แล้ว ลำปาง ย้ายจากลำปางแล้วกันครับเพราะลำปางนี้ผมยังไม่ดีลในระยะแผนนี้นะครับเพราะลำปางปรับเปลี่ยนแล้วเอามาลงที่ จังหวัด สกลนคร สกลนคร ครับ สกลนครซึ่งสกลนครเนี่ยตอนนี้เป็น center ของ รับทำ เมล็ดแห้งอยู่แล้วเนาะนะครับก็จะใช้ในแถบนี้ให้ได้ก่อนนะครับก็คือทางนครพนม นะครับป่าไอบึงกาฬนะครับหนองคายบางส่วนนะครับแล้วก็ไปถึงรวมถึงกาฬสินธุ์ด้วยนะครับอุดรบางส่วนด้วยนะครับจังหวัดสกลนครซึ่งไม่ใช่ว่าจังหวัดเหล่านี้ไม่มีศักยภาพนะครับมันจะอยู่ที่ว่า ปริมาณต้นโกโก้ในอนาคตนะครับที่เข้ามาในระบบครับที่จะขึ้นทะเบียนในระบบมันก็จะมาบริหารร่วมนะครับ มันก็เป็นแผน2ระยะ2ระยะ3นะครับส่วนจังหวัดหนึ่งที่ต้องปรับเปลี่ยนเห็นไหมหนองคายซึ่งอยู่อำเภอสังคมนี้ก็จะลงไปเป็นเรื่องของ นะครับผมเอามาเป็นนะครับกำแพงเพชรย้ายกำแพงเพชรเพราะกำแพงเพชรเป็น partner แล้วนะครับ ย้ายจังหวัดกำแพงเพชรออกไปก่อน ไปอยู่ที่ อำเภอ สังคม จังหวัดหนองคายนะครับจังหวัดหนองคายนะเลยอันนี้เมื่อก่อนก็คือว่ายืนเป็น center นะครับผมเลยเป็นนาแห้วนะครับนาแห้วนะครับ นาแห้วก็จะดึงของ แพร่เอาไปก่อนนะครับ แพร่มาเป็นแผนระยะที่2นะครับแผนระยะที่2นะครับ เลยนี่ก็อยู่อำเภอนาแห้วนะครับซึ่งก็จะใช้พื้นที่แถวนี้เป็นภูเขาที่ก็เป็นเชื่อมมาทางอุตรดิตถ์ด้วยนะครับอุตรดิตถ์บางส่วนนี้นะครับ มาส่งที่นาแห้วแล้วก็ ด่านซ้ายนครไทยนะครับ รวมไปถึงอำเภอเมืองเลยวังสะพุงอะไรต่างๆหรือรวมกันนะครับจะเข้ามาด้วยนะครับเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ เพชรบูรณ์เนี่ยทางผู้ลงทุนบอกว่าต้องลงนะครับต้องลงก็จะลงที่เพชรบูรณ์ก็จะใช้ ของผลผลิตจากชัยภูมิด้วยนะครับ มาจากหนองบัวลำพูบางส่วนด้วยเพราะหนองบัวลำพูก็จะเข้ามาขอนแก่นได้อุดรก็มาขอนแก่นได้เป็น center หลักอยู่แล้วเนาะก็สามารถที่บริหารตรงนี้มาด้วยเห็นไหมฮะ มาที่โซนอีสานยังไม่หมด นะครับ นครราชสีมานี่เปิดปากช่องนะครับ ทำไมผมไม่ดึงลงมาที่แถวแถวนี้เพราะ อะไรครับเพราะว่าบุรีรัมย์ผมเนี่ยนะครับผมเช็คแล้วปริมาณการปลูกโกโก้ยังไม่ถึง10,000 ต้นนะครับที่มีอยู่ตอนนี้ผมจะต้องดึงผลผลิตจากนครราชสีมาเข้าบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ปากช่องนั้นก็จะดึง ส่วนของชัยภูมิด้วยลพบุรีด้วยนะครับแล้วก็สระบุรีด้วยนะ สระบุรีเนี่ยปรับเป็นระยะแผนที่2นะครับซึ่งก็จะไปลงที่ สระแก้วเนี่ยสระแก้วนะครับ จังหวัดสระแก้ว สระแก้วนะครับไปลงที่สระบุรีเข้าเป็นระยะแผน2นะครับ สระแก้วนะอำเภอวังน้ำเย็นนะครับสระแก้วนะครับก็จะไปลง จะใช้นะครับผลผลิตแถบนี้ทั้งหมดเลยเห็นไหมนะครับตั้งแต่ปราจีนด้วยนะครับนครราชสีมาบางส่วนด้วยนะครับ นะฮะ แปดริ้วนะครับจริงๆระยะ ระยองเป็นแผนระยะที่2นะครับระยะที่2นะครับผมจะเอาธงสีเหลืองมาลง สีเหลืองที่จะต้องปรับเปลี่ยนมาที่ เดี๋ยวผมไล่ไปทีหนึ่งนะ ระยองอยู่แผน2นะครับ ส่วนจันทบุรีเนี่ยเป็นพันธมิตรนะครับเป็นพันธมิตรพันธมิตรธงสี <coughs> มันหลุดไปหายไปบ้างนะครับเดี๋ยวพันธมิตรนะครับผมลงเป็นสีเขียวก่อนนะครับ ครับ รวมทั้งไปถึงตราดด้วยนะครับเดี๋ยวไปคุยกับทางพันธมิตรก่อนว่า เงื่อนไขประมาณไหนยังไงหรือมีการ support หรือ balance กันประมาณไหนเนี่ยครับก็จะลงไปนะครับก็ระยองนี่มีกลุ่มอยู่แล้วเนาะนะครับก็จะดึง center ตรงนี้ไล่ลงมาทางเหนือละ ทางอีสานและตะวันออกแล้วนะครับส่วนมาดูทางเหนือครับทางเหนือขึ้นแน่นอนนะครับเชียงราย เอาธงแดงออกเชียงรายอำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมืองเชียงรายอันนี้ขึ้นแน่นอนนะครับ อันนี้ดีลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอำเภอเมืองเชียงราย นะครับ ก็ จะดูแลจังหวัดเชียงรายเยอะอยู่แล้วนะครับ จังหวัดเชียงรายเยอะอยู่แล้วมาปรับตรงนี้นะครับ พะเยาอำเภอเชียงคำนะครับ อำเภอเชียงคำนะครับ เดี๋ยวผมกำลังหา ธงอยู่ ธงสีขาวประจวบมาเนี่ยขึ้นไปก่อน นะครับ ก็เป็น center ของเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ หน้านี้ ผมมีพันธมิตรอยู่เจรจาอยู่ไม่มีปัญหาครับแพร่ก็อยู่ในระยะที่2ลำปางก็อยู่ในระยะที่2นะครับอาจจะต้องปรับธงสีเหลืองไปใส่ทีนึงนะครับผมจะให้นะครับลำปางก็คือ มีดีลหลายจุดอยู่นะครับส่วนเชียงใหม่อันนี้เป็นธงแดงอยู่นะครับธงแดงผมปรับนะครับอำเภอชัยปราการ นะครับ ชัยปราการนะครับไปลงครับก็จะกินพื้นที่ของ เชียงใหม่เกือบทั้งหมดนะครับทั้งโซนฝาง ตรอนพร้าวนะครับเชียงดาวรวมไปถึงบางส่วนของแม่ฮ่องสอนมาด้วยนะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งแผนระยะที่2ผมปักไว้ก่อนนะครับแผนระยะที่2มันจะมีของ อำเภอดอยเต่าด้วยอันนี้นะครับระยะที่2นะจะเข้าไปที่ดอยเต่าด้วยของจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่คือแผนระยะที่2มันมีนะครับเชียงใหม่ก็อำเภอดอยเต่าในแผนระยะที่2นะลำพูนอาจจะเชื่อมโยงเข้าไปที่ลำปางนะครับเพราะว่าลำพูนก็มีคนทำหลายคนอยู่นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในเรื่องของตัวเลขที่จะเข้าทะเบียนลงทะเบียนในอนาคต จังหวัดหนึ่งที่จะปรับออกนะครับก็คือ จังหวัด ตราดซึ่งธงขาวผมอาจจะไม่พอเนาะเป็นธงเหลืองให้ลงไปก่อนก็แล้วกันนะครับ หมุดขาวนี่อยู่นะครับหมุดขาวลงมา อำเภอ พบพระนะครับจังหวัดตราดนะครับ เนี่ยลงแน่นอนนะครับพบพระจังหวัดตากนะครับอันนี้ก็เป็นศูนย์ใหญ่อยู่นะครับพื้นที่กำลังเจรจาเรื่องของพื้นที่ว่าจะลง ตรงไหน 2-5 ไร่ครับที่ต้องใช้นะครับ 2-5 ไร่ สุโขทัย ครับปักเลยครับ สีขาวนะครับธงมันหมดใช้หมดแล้วกันนะครับสุโขทัยอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับ ก็จะกินพื้นที่ของรองรับของอุตรดิตถ์ด้วยนะครับศรีสัชนาลัยนะครับกำแพงเพชรเป็น center ของหน่วยใหญ่อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นพันธมิตรเอานะครับพิษณุโลกก็มีของน้องที่ดูแลกันอยู่นะครับ พิจิตรพิจิตรอีกตัวหนึ่งเป็นแผนในระยะ ที่2ก็แล้วกันนะครับแต่ว่าผมเอาขาวไปก่อนจริงๆอยู่ในเป้าของ แผน ที่2แต่อาจจะลงแผนที่1นะครับดูงบเข้ามานะครับก็จะลงมาดูในเรื่องของนครสวรรค์หรือเพชรบูรณ์บางส่วนที่เป็นอยู่เพราะเพชรบูรณ์มันจะมีแถบเขาอยู่เนี้ยนะครับ ก็จะมาเรื่องอำนวยสะดวกของพิจิตรนะครับ อุทัยธานีมี center อยู่แล้วของ มาดามโกโก้เนาะอันนี้ผมก็จะไม่ ก็ให้ทางมาดามเขาทำอยู่กำแพงเพชรก็จะมีของคุณบุญชูวรรณาทำอยู่นะครับประมาณนั้นเนาะจังหวัดตากก็ อาจจะดึงโชงโยงเข้ามานะครับแต่พิจิตรแต่จังหวัดหนึ่งที่มีจำนวนสมาชิกเยอะครับก็คือจังหวัด ชัยนาทอันนี้ที่เจรจาไว้อยู่นะครับชัยนาทนะครับ ชัยนาทอันนี้มีแสนต้นนะครับแสนต้น นะครับมีสมาชิกอยู่แสนต้นนะชัยนาทครับ ผมไม่เล่านะครับว่าเป็นใครนะครับอันนี้ถ้าคนในวงการก็พอจะรู้ๆกันอยู่นะครับว่าเป็นของใครนะครับชัยนาทก็อยู่ในตรงนี้นะครับกาญจนบุรีอำเภอเมืองครับอันนี้ลงอยู่นะครับเพราะจะดูแลของจังหวัดกาญจนบุรีทั้งหมดก็เยอะอยู่แล้วนะครับซึ่งจะไปเชื่อมกับสุพรรณบุรีในอยู่ระยะแผนที่2ในระยะที่2นะครับ ประมาณนั้นสระบุรีเนี่ยมีดีลไว้อยู่นะครับเดี๋ยวคุยเจรจาอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะร่วมงานกันมานานแล้วนะครับ ข้ามมา ราชบุรีอาจจะเป็นของกาญจนบุรีอยู่นะครับเป็นแผนระยะที่2ให้มาปักเหลืองไว้เยอะครับถูกต้องครับเพชรบุรีอันนี้แก่งกระจานครับ แก่งกระจานอันนี้ผมลงนะครับเพชรบุรีแก่งกระจาน นะครับซึ่งก็เคยดีลไว้อยู่นะครับป่าละอูนะครับ ดีลไว้นะครับก็จะบริหารไปถึงประจวบเพราะประจวบเนี่ยก็ผลิตให้กับหลายๆแห่งอยู่นะครับอาจจะดึงเข้าไปบางส่วนเป็น partner นะครับ partner ก็จะปักเป็นสี แดงนะครับ ปักเป็นสีแดงไว้ก่อนนะครับประจวบคีรีขันธ์นะ ชุมพรเป็น center ใหญ่ครับ นะครับเป็นแผนระยะ เดี๋ยวเข้าไปคุยครับผมวางเป็นแผนระยะที่2ก่อนนะครับชุมพรนะครับ ชุมพรเนี่ยนะครับ ก็คุยกันไว้อยู่นะครับโรงหมักโรงตากรองรับ100 ตันนะครับเนี่ยที่ชุมพรนะครับ ปักไว้นะครับชุมพร ส่วนระนองเนี่ยผมไว้เชื่อมเป็น partner ครับ partner สี เพราะระนองเนี่ยบริษัทใหญ่ๆอยู่ที่นั่นครับ Southern Cacao นะครับ มีอยู่แล้วสุราษฎร์ลงแน่นอนนะสุราษฎร์นี้พรพินนะครับลงแน่นอนซึ่งก็มีหลายกลุ่มที่ดีลไว้นะครับเป็นพื้นที่ใหญ่ที่ปลูกโกโก้เยอะนะครับ หลายวิสาหกิจชุมชนที่มีอยู่นะครับ มาตรงนี้ครับ พังงา คุราบุรีครับ พังงาก็จะเชื่อมในเรื่องของนี่แหละฮะ ตั้งแต่ชุมพรลงมานะครับไอระนองครับที่เก็บตกนะครับมาก็ มีที่ไหนครับเนี่ยอำเภอกระบี่ด้วยจังหวัดกระบี่ด้วยนะครับกระบี่เป็นมี partner กระบี่ฝากไว้ก่อนนะครับเป็นระยะต่อไป ก็จะส่งมาที่คุระบุรีนะครับ แล้วก็สุราษฎร์บางส่วนก็จะมาตรงนี้นะครับ มาอีกที่หนึ่งที่ใหญ่หน่อยนะครับซึ่งก็คนทำเยอะนะครับอันนี้ก็คุยเจรจาอยู่กับ ท่าศาลานะครับก็ไปดูเพราะตรงนี้ นครศรีธรรมราชนี่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับใหญ่มาก ส่วนนี้พัทลุงอยู่ในแผนระยะ2ครับตรังนะครับระยะ2สตูลด้วยครับก็จะเป็นอาจจะเชื่อมไปที่ใดที่หนึ่งนะครับ ดูจำนวนต้นโกโก้ที่จะเข้ามาในระบบก่อนนะครับเพราะผมคาดไว้10ล้านต้นซึ่งโกโก้มีอยู่30ล้านต้นนะครับอาจจะมากกว่านั้นมีการปลูกเพิ่มแน่นอนนะครับในอนาคตปีหน้านะครับ ส่วน นี่ครับ อันนี้ก็จะมีโกโก้3ชายแดนใต้ซึ่งเป็นองค์กรใหญ่อยู่แล้วเดี๋ยวค่อยดีลกันนะครับอาจจะเป็นในแผนระยะที่ เป็น partner อยู่นะครับเดี๋ยวท่านก็คงจะติดต่อมาหาผมอีกทีหนึ่งนะครับเพราะอันนี้คือเชื่อมไว้อยู่นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ไล่ได้เกือบไล่ทุกจังหวัดครับแม้นผมจะไม่เคยลงไปถึงตรงนี้แต่ว่าคุยกันติดตามงานทำงานมาอยู่ตลอดนะครับประมาณนี้นะครับไล่ นะครับ ประจวบเนี่ยโอ้โหก็ ลุงคนเหนียวสนิทกันอยู่แล้วครับแต่ก็คือทุกคนมีตลาดต่ออยู่แล้วนะครับแต่แรงเบี่ยงของผมที่อย่างที่ผมบอกครับว่า ราคาและการจัดการบริหารนะครับมันก็จะมีแรงเบี่ยงเข้ามานะครับผมบอกไว้แล้วนะฮะผมไม่ใช่เพิ่งประกาศนะครับผมทำไว้เรียบร้อยแล้วหมดแล้วนะใครมองว่าผมยังเพ้อฝันอยู่ก็ปล่อยไปนะครับปล่อยไปมีคอมเมนต์มานะครับบอกเพ้อฝันตื่นสักทีเขาไปไกลแล้วโอ้ก็ปล่อยเขาไปครับผมอยู่อย่างเงี้ยครับ ผมอาจจะไปไกลกว่าหรือไม่ไปก็ได้นะครับแล้วแต่ตัวนะครับประมาณนั้นนะอยู่ประมาณนี้โดยคร่าวๆอ่ะไล่ นะครับลงแน่20 จุดแรกนะครับ อุบลบุรีรัมย์นะครับ สกลนคร นะครับ เชียงใหม่นะครับหนองคายเนาะเลยนะครับ มาที่เพชรบูรณ์นะครับ นครเพชรบูรณ์นครราชสีมานะครับ ด้านบนก็ เชียงรายพะเยานะครับเชียงคำนะครับแล้วก็มาที่ชัยปราการนะครับแผนระยะที่2ก็มาที่ดอยเต่านะครับลงมาที่ ใกล้ๆเข้ามาหน่อยสุโขทัยนะครับศรีสัชนาลัยนะพบพระนะกำแพงเพชร partner เนาะครับชัยนาทเนาะ พิจิตรเนาะนะครับ คุมพื้นที่ไหมดูตามก็จะเห็นตามนะครับชัยนาทเนาะ นะครับส่วนนี้เป็นแผนระยะที่2ซึ่งมีคนทำเยอะอยู่แล้วนะครับคนจะทำแต่ผมจะเก็บตกเอานะครับในส่วนของที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่ผมจะมาต่อยอดเอานะครับรวมถึงการบริหารพื้นที่ในอนาคตก็ว่ากันนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ทำแบบปกปิดนะครับทำแบบเปิดเผยนะครับกาญจนบุรี เพชรบุรีนะครับ ลงมาทางใต้ก็มาพรพินสุราษฎร์ธานีนะครับคุระบุรีพังงาครับ นครศรีธรรมราชคือท่าศาลาครับนอกนั้นก็เป็นดิวไว้ในอนาคตเกิดขึ้นนะครับตามนี้คือนะครับ ก็จะบอกไว้ว่านี่คือแผนที่จะสร้างโรงหมักโรงตากนะครับที่กระจายอยู่ทั่วประเทศครบวงจรในโรงหมักโรงตากนั้นจะมี by-product ประมาณ 6-7 ตัวนะครับไม่ใช่ทำเมล็ดแห้งอย่างเดียวเนาะนะครับมันจะมี by-product แตกออกไปอีกนะครับอาจจะต่อยอดได้อีกเยอะเพราะว่า1มีทุนนะครับ2ตลาดนะครับประมาณนั้นที่จะต่อยอดคุยเจรจากันงานกันเรียบร้อยแล้วก็ เป็นความหวังครับนะครับแล้วก็จะเกิดที่บอกไว้เนี่ยครับแต่ละศูนย์เนี่ยนะครับมันจะเกิดงานเกิดอาชีพรอบๆศูนย์นะครับทั้งหมดเลยนะครับเพราะไม่ใช่โกโก้อย่างเดียวที่เราจะบริหารนะครับพืชในพื้นที่นะครับมีพืชหลายๆตัวนะที่ทำนะครับแล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งธนาคารต้นไม้หรือเครดิตคาร์บอนเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนครับนะครับมาต่อยอดตรงนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าแหล่งทุนมาด้วยเรื่องนี้ด้วยนะครับประมาณนั้น แล้วก็ โรงงานลงแน่นอนนะครับโรงงานนะครับใครมีโรงงานที่ประสงค์จะขายติดต่อมาได้เลยนะครับโรงงานแถวขอนแก่นผมจะลงกับอิตาลีนะครับอิตาลีเป็นโรงงานขนาดเล็กแล้วก็อาจจะดีลกับทั้งหมดเนี่ยนะครับว่าใครพร้อมที่อยากจะทำโรงงานหรือแหล่งโรงงานก็แผนอนาคตซึ่งไม่ยากครับเพราะถ้ามีเมื่อไหร่เขาเรียกว่าบริหาร supply chain หรือวัตถุดิบครับ วันนี้ถ้าเราบริหารวัตถุดิบได้การที่จะสร้างโรงงานหรือจะขายออกตลาดไม่ยากตอนนี้ตลาดดีลไว้เรื่องของเมล็ดแห้งเยอะอยู่แล้ว by-product ก็ครบวงจรแล้วมีแต่ทำมูลค่าเพิ่มให้เพิ่มมากขึ้นเพราะนั้นผมเบี่ยงครับบอกไว้เลยว่าผมซื้อกิโลละ20 บาทเหมาสวนนะครับการเหมาสวนก็จะมีเรื่องอะไรครับการเหมาเก็บนะครับเหมา นะครับแต่ละศูนย์ก็จะมีเรื่องของการ จัดการพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตรวจพื้นที่นะครับการจัดระบบนะครับการวางงานนะครับการ เหมาแต่งกิ่งใส่ปุ๋ยดูแลนะครับ มีการจัดอบรมนะครับแล้วก็รวมไปถึง การปลูกใหม่เพิ่มนะครับใครจะเข้ามาปลูกเพิ่มด้วยนะครับใครจะ คือหลายคนถามมาวันนี้นะครับอยากปลูกแต่หาต้นกล้าผมบอกว่าผมไม่ได้มาขายต้นกล้าเพราะว่าต่อไปนั่นคือคนแต่ละพื้นที่เขาจะจัดการเรื่องของต้นกล้าของเขาเองนั่นคือเป็นผลประโยชน์รายได้นะครับของเขานะครับรวมถึง งานและอาชีพที่ผมบอกเขาไปนะครับสิ่งที่เรากังวลตอนนี้คือเรื่องของกำลังคนนะครับกำลังคนแต่ละที่เพราะนั้นใครอยู่ใน center ที่ผมรู้จักอยู่นะครับ ก็สามารถประสานได้นะครับประสานได้เลยนะครับแผนที่ประเทศไทยเรา ครับก็สรุปคร่าวๆวันนี้ไม่ได้ถ่ายข้ามคลิปข้างนอกแต่ว่ามาตอกย้ำเรื่องของ พื้นที่ที่ผมจะลงนะครับ ข้อมูลก็จะเข้ามาสู่ส่วนกลางนะครับประมาณนี้นะครับคบกันในเรื่องรายละเอียดในเร็วๆนี้ต่อไปครับสวัสดีครับ